มกระบวนการของมหาวิทยาลัยนั้นๆกับอว อันที่สองเนี่ยที่เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสพอสมควรคือการซื้อขายตำแหน่ง ซึ่งถ้าผมถอยออกมาจากความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะผมก็คิดว่าเรื่องนี้ เอาตรงๆนะมันไม่ใช่เรื่องแบบว่า แบบคอขาดบาดตายอะไรมากแต่ผมไม่ได้ทำนะความหมายของผมคือว่าคนที่เข้าไปเป็นนักการเมืองเนี่ยมันมีทั้งคนที่มีอุดมการณ์กับคนที่ต้องการผลประโยชน์หรือคนที่เริ่มต้นจากอุดมการณ์แต่ไปเสียท่าผลประโยชน์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสังคมไทยเราอ่ะมันเป็นสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำสูงแล้วก็คนในสังคมเนี่ยยังเคยชินกับระบบอุปถัมภ์ ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมนะให้ฟังตอนที่ผมลงสมัครสสแล้วผมไปเจออะไรมาบ้าง นะครับเพื่อให้ท่านได้เข้าใจว่าทำไมถึงนักการเมืองถึงคิดว่า จำเป็นต้องใช้เงินจำเป็นต้องมีเงินจำเป็นต้องหาวิธีทางในการได้เงินมาผมเนี่ยลงพื้นที่ครั้งแรกๆนะครับ เมื่อปี54ตอนนั้นผมเป็นไม่เคยรู้เรื่องเลยการเมืองไงผมเป็นพิธีกรรายการต่างๆอยู่แล้วก็ผมอยากสมัครสสผมก็ไปสมัครผมก็ไปลงพื้นที่ก็มีสกในพื้นที่ผมอะนะครับพาไปลงพื้นที่ไปเจอประชาชนผมก็ไปด้วยความศรัทธาความรักผมก็ไปเจอใช่ไหมฮะก็ไปเขาก็มีชุมชนที่สมมติว่าชุมชน A นะที่หมู่บ้านเนี้ยเป็นชุมชน A B C หมู่บ้านหนึ่งก็ มีชุมชนบางหมู่บ้านก็คือจัดตั้งขึ้นมาบางหมายถึงเป็นนิติบุคคลบางชุมชนก็คือชาวบ้านอยู่กันเองไม่ได้เป็นมีนิติบุคคลอะไรปรากฏว่าไปหมู่บ้านเนี้ย ชาวบ้านเขาก็เตรียมเขารู้ว่าผมจะไปเพราะว่าทางพี่สกประสานไปเขาก็ต้อนรับผมน่ารักมากเลยเอาน้ำเอาท่ามาให้กินอะไรเงี้ยแล้วก็พาเยี่ยมห้องที่เขาทำผลิตภัณฑ์ชุมชนก็มีพวก น้ำยาล้างจาน วางอยู่ประมาณ50ขวด แล้วผมก็ถามว่าขวดเท่าไหร่ผมอยากซื้อให้แม่ผมเขาบอกขวดละ10 บาทผมบอกงั้นเอา10 ขวดละกันผมจะไปซื้อให้แม่ใช้เขาบอกโอ้ยจะมาเป็นสสเนี่ย ต้องเหมาหมดเลยนะ ผมก็มองทำไมต้องเหมามี50ขวดผมจะไปทำอะไรเยอะแยะผมแค่10ขวดก็ว่าเยอะแล้วนะ เขาบอกว่าจะมาเป็นสสเนี่ยต้องเอาไปหมดเลยต้องช่วยประชาชนผมก็บอกว่าโอเค เอาก็ได้นะครับผมก็เลยเอา ผมเอา10ขวดแต่ว่าทางทีมงานเนี่ยเขาบอกไม่ได้ต้องเหมาเดี๋ยวเสียหน้าผมก็เอ๊ะ มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสตอนนั้นยังไม่ได้มีการเลือกตั้งแต่ว่าเป็นแค่ช่วงลงพื้นที่ผมก็ซื้อไปให้ทีมงานซื้อไปก็จ่ายตังค์ก็500 บาทโดนไปชุมแรกชุมชนแรกไปชุมชนที่2 3 4ก็มีลักษณะคล้ายๆกันหมดเลยอันนั้นก็ไม่เท่าไหร่บางคนบอกเอ๊ะเล็กๆน้อยๆมาบ่นทำไมไม่ใช่นี่เล่าให้เป็นฟังประสบการณ์เดี๋ยวมันก็จะมีอีกเวลางานศพงานบวชงานแต่งมีการ์ดมาเรื่อยๆแล้วเราก็ใส่ซองเราก็กะว่าใส่สัก1,000ตามฉบับชาวบ้านแบบเราก็ไม่ได้เยอะเพราะมีประมาณ10งานเราก็ใส่พันบอกไม่ได้ชาวบ้านเนี่ยเขาจะดูว่าเราอ่ะ ใจไม่ถึงอย่างน้อยต้องใส่ 5,000 โอ้โหไม่ไหวหรอกเงินเราอ่ะมีนะแต่ว่าเราอยากจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นไม่อยากจะเอาเงินมาเหมือนกับแลกตรงเนี้ยเราก็ทำแค่ใส่1,000 2,000ถ้าวันไหนเขาเชิญเป็นประธานก็อ่ะเยอะหน่อยแล้วก็มีศพไร้ญาติมาขอให้ความช่วยเหลือแบบตายที่บ้านไม่มีใครเลย ก็ไปส่งที่วัดวัดก็เขาคิด 15,000 ค่าเผาค่าอะไรทำศพสวดเรียบร้อยเสร็จเราก็สงสารเขาก็จ่ายเข้าไปอันนั้นก็ไม่เท่าไหร่อีกมาเจอหนักๆช่วงเทศกาลอย่างวันเด็กเนี่ยโอ้โหเป็นวันที่ผมเนี่ยช็อกไปเลยอ่ะก็มีจดหมายมาขอว่าเนี่ยตอนนั้นเป็นสสแล้วก็ขอว่าให้ช่วยสนับสนุน ค่าของเล่นเด็ก200ชิ้นแล้วก็ค่า เขาเรียกอะไรนะพวก ของไอติมถังละ 1,500 อะไรเงี้ยนะครับ2ถังเราก็คำนวณว่าของเล่น200ชิ้นชิ้นละ20บาทก็ 4,000 นะครับไอติมถังละ 1,500 2ถังก็ 3,000 เป็น 7,000 ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรแต่ปรากฏว่ามีจดหมายแบบนี้มา40กว่าฉบับเพราะในเขตที่ผมลงอ่ะคือ90กว่าเขตเขาขอผมครึ่งขออีกฝ่ายครึ่งบางคนก็ขอทั้งสองฝั่งแล้วแต่ใครให้เราก็จัดให้ได้แค่สัก10กว่าชุมชนก็เป็นเงินประมาณ 70,000 บาทก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะไอเราจะไปจัด40ชุมชนมันเป็นไม่ได้ถ้าจัดเต็มๆเนี่ยมันคือ 280,000 บาทนะครับยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆในระหว่างทางอีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่ระบบเนี้ยมันสร้างคนทางการเมือง นี้นะครับให้ ต้องใช้เงินในการทำงานการเมืองใครที่ไม่เข้ามาไม่รู้หรอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายแฝงอยู่เยอะมากยังไม่นับรวมค่าภาษีสังคมอื่นขึ้นบ้านใหม่ไปนู่นต้องจ่ายหมดนะครับคนจะลงการเมืองเนี่ยต้องจ่ายหมดเดือนหนึ่งอ่ะผมเคยคำนวณถ้าจ่ายจริงๆผมเคยแบบฮึดจ่ายนะเดือนหนึ่ง200,000ต่ำสุด 60,000 ค่าหลีดค่าอะไรค่าพวงหลีดในพื้นที่ผมลงมี5วัดวัดหนึ่งมี6ศาลาบ้าง3ศาลาคือรวมๆแล้ว30วัดเราส่งได้ไม่หมดหรอกผมจึงเข้าใจอันนี้พูดแบบ ไม่อายเลยนะเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงบอกว่าให้เอาหลีดไปเวียนจากศาลานี้ไปศาลานู้นผมยังเคยคิดอย่างนั้นเลยนะว่าเราอยากทำหลีดพลาสติกนะครับแล้วก็ไปเวียนแล้วทำไมต้องมีหลีดล่ะทำไมถึงหลีดพวงหนึ่งอ่ะถูกสุดนะ800นะถ้าปกติที่คนเขาซื้อกัน 2,000 แต่ผมเป็นในพื้นที่เขาให้ผม800แต่ว่าต้องมีจำนวนนะเดือนหนึ่งต้องสั่งเขา100หลีด100พวงอะไรก็ว่าไปนะครับเราก็ไม่ว่าอะไรก็พยายามหาทางปรากฏว่ามันค่าใช้จ่ายมันสูงทำไมต้องมีหลีดเพราะว่างานศพเนี่ยจะเป็นงานที่สสหรือผู้สมัครเนี่ยอยากจะไปที่สุดเพราะรวมญาติเขาไว้มากที่สุดและเป็นงานที่เราไปแสดงความเห็นอกเห็นใจเขาเนี่ยเราจะได้ใจเขาเราจะได้คะแนนเขาอันนี้คือคนที่ลงพื้นที่ไงฮะเราไม่ได้ไปรอถึงวันเลือกตั้งแล้วซื้อเสียงซื้อเสียงอะไรเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าตอนที่ลงพื้นที่มันก็ต้องเจอแบบเนี้ยแล้วก็เนี่ยค่าจัดกีฬาหมู่บ้านค่าจัดอะไรเยอะมากครับมันมีค่าสมเสื้อค่าอะไร เยอะแล้วก็ เราก็ถ้าเรารักจะเป็นอ่ะเราก็ต้องสู้ถ้าเราไม่สู้เป็นไงก็อาจจะโชคดีหน่อยถ้าบางพรรคอย่างพรรคก้าวไกลเอ่ยให้เลยก็ได้เขาก็ได้กระแสพรรคเขาอาจจะไม่ต้องจ่ายแต่ถ้าเขาอยู่ไปอยู่มาแล้วเขาไม่ทำอะไรเลยเนี่ยชาวบ้านก็อาจจะไม่เลือกหรือมองในมุมกลับกันว่ามันอาจจะเปลี่ยนโครงสร้างวัฒนธรรมเขาไปเลยก็ได้นะครับการอาศัยกระแสมันก็มีข้อดีนะครับคือมันอาจจะทำให้โครงสร้างเก่าๆเนี่ยมันหายไปหมดเลยก็ได้แต่ในทางกลับกันผมก็ยังรู้สึกว่าตราบใดที่ยังมีความเหลื่อมล้ำยังมีเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมยังมีเรื่องของ ความจำเป็นในลักษณะที่ต้องพึ่งพิง แบบการเมืองเวลาจัดกิจกรรมอ่ะมันยังไม่รู้นะ ผมเนี่ยก็ลงในพื้นที่กรุงเทพนะแต่มันก็ยังมีความต้องการแบบนี้แล้วบางที ชาวบ้านอาจจะไม่ได้ต้องการเองแต่นักการเมืองไปเสนอก็ได้ก็มีเหมือนกันเช่นเต็นท์จัดงานพอเรารู้ว่าเขาเนี่ยจะจัดงานซึ่งบางผู้อาจจะไม่เคยรู้ว่าบางคนเนี่ยเขาจัดงานแต่งงานที่บ้าน นะครับเขาไม่มีตังค์ไปจัดงานที่โรงแรมเราก็รู้ว่าเขาจัดงานเราก็ต้องอยากไปเราก็ต้องมีดอกไม้ไปให้เขาแล้วเราก็ offer เขาว่าเดี๋ยวเราจะส่งเต็นท์ไปให้นะครับไปเต็นท์ไปให้ซึ่งเรามีเต็นท์ที่เขาจะ ไปให้เขาเนี่ย10เต็นท์เต็นท์หนึ่งรู้ไหมเท่าไหร่นะครับเต็นท์หนึ่งที่เราสั่งทำคือ 4,000 บาทครับผมสั่งทีคือ30เต็นท์คือ120,000 บาทนะครับผมก็เลยคิดว่า ได้ความรู้ความเข้าใจว่าเราต้องไปส่งดูแลเขาอะเพราะฉะนั้นนะครับ เราจึงเข้าใจแบบพูดแบบไม่อายเลยว่าทำงานการเมืองยังไงก็ต้องใช้เงินเยอะ แล้วเงินที่จะมาหาเนี่ยมันมีอยู่ 3-4 ทางหนึ่งก็คือ เงินเก็บตัวเองนะครับสองก็คือเงินได้จากพรรค ซึ่งพรรคก็จะไปหาในทุนก็ว่าไปหาผู้ใหญ่ก็ว่าไปสามคือเงินที่เราหาวิธีถ้าเอาแบบ ถูกต้องเนี่ยมันก็น่าจะเป็น2อย่างแรกแต่ถ้าไม่ถูกต้องมันก็จะอาจจะมีว่าเราก็ต้องไปแลกเปลี่ยนอย่างเช่นผมก็ต้องไปหาคนรวยในพื้นที่นะครับในพื้นที่ที่ผมลงแล้วก็ขอว่าพี่ช่วยเป็นสปอนเซอร์เป็นนายทุนให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมตั้งพี่เป็น ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เงินเดือนไม่เยอะหรอกแต่พี่อาจจะได้เครื่องราชด้วยพี่จะได้อย่างนี้อย่างนี้ด้วยคนรวยเขาพอเขารวยแล้วเงินมันไม่ใช่ความหมายไม่ใช่ประเด็นเขาละเขาอยากได้หน้าได้ตาทางสังคมได้รับการยอมรับเดี๋ยวถ้ามีกรรมาธิการนะผมให้พี่เป็นอย่างนี้นะพี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มมาพี่แค่ดูแลค่าพื้นที่ผมมีโควต้าของผมเนี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนี้ถามว่าอย่างนี้มันผิดไหมมันซื้อตำแหน่งไหมถ้าอย่างกรณีอย่างผมเนี่ยอาจจะไม่ผิดแต่ถ้ากรณีขนาดที่ว่าจะหาเงินแล้วไปคุยไปดิวเป็นการเฉพาะแล้วบอกเอาเงินมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกหรืออาจจะผิดก็ได้แต่ว่าถ้าต่างคนต่างสมยอมแล้วอยู่ในโควต้าซึ่งคนที่มีอำนาจที่จะให้จะต้องรู้ด้วยนะถ้าไม่รู้แล้วไปดิวกันเองแล้วไปมุบมิบเอาเงินมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ถ้าผมเป็นสสแล้วทีมผมไปต่อรองไปหลอกคนหรือไม่ใช่หลอกไป